เดือดเลยครับ ฟังชื่อนักกีฬาตัวเองด้วยนะครับ สำหรับช่อเพชรครับมีมา 1,000 บาทครับเอารถนะครับมีราคาดาว มันมีราคาส่งครับ ก้าวพยัคฆ์มีมา ต่อจากคู่นี้จะเป็นคู่ของครับ
ว่าสิบ่มาสำเร็จ
ครับ เอายิ้มยิ้ม สอนแล้วนักกันเด้อขอสอกกัน
ศิษย์ช่างอูครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะ
เอายิ้มมีหลายยิ้ม
ต้องขอบคุณครับสีรถครับสมรสคำสิงห์ครับ มาไม่ขึ้นให้แต่เงินครับให้แต่ใจกับเงินครับไม่ขึ้นก็ได้ครับผมไม่มักหน้ามักตาครับ บ่มักเอาหน้าครับ ขวัญใจ คนไทยทั้งประเทศครับภาคอีสานนี่โดยเฉพาะเลยบ้านแฮดนะครับ ขอบคุณคุณแม่นายกสุมาถาวรครับขอบคุณแม่หายไวนะครับได้ข่าวว่าคุณแม่ ที่โรงพยาบาลนะครับคุณแม่หายไวนะครับ แบงค์อะไรเนี่ยแบงค์มาแล้วบอกว่าทุกแบงค์เลยนะปะ ระวังเงินปลอมนะครับระวังเงินปลอมโอ้แต่ระวังยากสิเนาะวันนี้ผมโทรอยู่
พามาอยู่ที่เวที
แบงค์พันกับปลอมครับแบงค์500กับปลอมเนี่ย
จังหวัดขอนแก่นครับผม
ผู้ใดสงสัยว่าเงินเจ้าของปลอมบ่เอาไว้ผมเอาไว้ผมดูพิสูจน์เลยนะ
มีที่หิวข้าวครับ ถึงเวทีมาเนี่ย นะครับ เชียงยืนดีกว่าครับตรงนี้น่าจะ รวม
ฝ่ายแดงครับกล้าพยัคฆ์จิตเหล็กกล้า
ของมันโดนกันได้
ฝ่ายน้ำเงินครับช่อเพชรจิตบอแดงจิตหมอแดงครับ
นั่น
แม่ความดุเดือดก็อยู่ที่น้ำเงินครับ สายโหดครับ แดงนี่กล้าพยัคฆ์จิตเหล็กกล้า คนรักกันนี่ผู้หญิงเนอะความสวยงามครับ สวยประหารครับสวยประหาร สวยโหดดุ สวยขยี้ใจครับ ผู้ใดจะเอาเห็ดเป็นผู้คล้องก็เอาเลยเด้อผมบ่ต้องการครับ ก็ดิเตะนะเท่านั้น
ดูว่าวันนี้ครับไม่มีทีมงานสื่อทางครับสำหรับช่อเพชร
สีหมอแดงสีหมอแดง
ไม่เอาครับ
นั่นคือหมอแดงนี่คือหมอแดง <laughs> หมอแดง
ขอบคุณท่านสวตดาวันได้กลางครับท่านสสแม่คงอาจจะจบพลรัตน์
เป็นเวทีจริงครับ
กรรมการผู้จัดการบานาน่าเทเลคอมครับคุณอินโบลา
อยู่ในสีเสื้อ
ท่านประธานสภาทวีเป้าปัญญาครับท่านรองประธานสภาคุณตีบุญมาก วันเจริญวัสดุก่อสร้าง ยอดรักโภชนาสวตยุทธนาทองอุดมสวตสัญญาพฤกษาสิทธิ์ ผู้ใหญ่พุทธาศรีวัฒน์จันทร์โดยแก่ ท่านสวต วาสนาแฝงสะโด แม่เหลี่ยมครับมีเหลี่ยมครับ แต่เหลี่ยม ดูจากกางเกงก็รู้นะครับดูจากกางเกงก็รู้โอ้โหหายหมดแล้ว โอ้มีเหลี่ยมครับ ได้เหลี่ยมเก่าครับ แม่ยอมรับน้ำจิตน้ำใจครับ นี่ไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงครับเนี่ย โอ้ดูครับ หมดยกออกหมดยกที่หนึ่ง
เลือกเอาดีๆดิ
โอ้ย บักพี่เลี้ยงกับพ่อบักพี่เลี้ยงได้เลยเนี่ย
ที่มุมนี่มีเจ้า ไอ้ทำพินิจมนตรีครับแล้วอีกคนหนึ่งนี่นะ เดี๋ยวขอดูหน้าก่อน
ขอบคุณผู้จัดครับวันนี้มีมวยมันๆให้เราชมครับท่านผู้ช่วยดำรงค้ากระบือครับท่าน ทวีหม่อมหมายครับ คุณวิรัตศรีสนครับขอบคุณท่านสบตดาวันย่อยกลางครับสบตวิทยากองอุดมคุณกฤษณากำไรงามและสุเทียบสุตำรามครับ รังสรรค์คุณภาพโดยประธานจัดการแข่งขันครับ สุรพงษ์พินิจมนตรีครับ อยู่จนชอบแจ้งครับขอบคุณป๋ายาครับวันนี้เห็นแต่ตำรวจ เก็บตังค์ครับวันนี้ตำรวจจ่ายตังค์ครับ สะอิดผ้าวา เบิดขึ้นแหละครับบ้านในเด้อป๋ายา
ดึงหลอกพอดี
ขอบคุณพ่อผู้ช่วยเลื่อนเยียงนนท์ครับ วันนี้หลอกตำรวจมาจ่ายตังค์ได้นะครับขอบคุณมากมาย
ยกที่สอง ไม่แล้วพี่แดงนะเว้ย สู้มาเจ
ขอบคุณร้านนกเอี้ยงมินิมาร์ทนะครับร้านนกเอี้ยงมินิมาร์ทโดยเจ๊นกครับเจ๊นก เจ๊อครับคุณแม่อ แข็งแรงครับ อุ้ยอะไรแข็งแรงเลย แต่ก็พยายามครับพยายามโต้ จะเป็นน็อกเอาท์ครับ นี่เด็กสร้างของสมาคมมวยไทยขอนแก่นครับช่อเพชร นี่เด็กสร้างครับ ต้องเก็บคะแนนครับ มา ซ้อมก็ว่าได้ครับ ค่อยๆไต่เต้าครับค่อยๆไต่เต้า ไม่เป็นไรครับน้องๆไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยถ้าคุณก็โอ้ย แข่งนะครับช่อเพชร
โอเค1 2 3อีกทีครับ1 2 3โอเค